เรื่องราวของโจรสลัดเรือรบยักษ์ซาฮวนวูฟหนึ่งในกำลังรบที่แข็งแกร่งของกลุ่มจักรพรรดิหนวดดำ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องราวของโจรสลัดเรือรบยักษ์ซาฮวนวูฟครับเจ้าด้วยส่วนสูง หนึ่งหมื่นแปดพัน เซนติเมตรนะครับนับว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างหนึ่งนะผมแม่เจ้าครับใหญ่มากนะผม ใหญ่อะไรจะปานนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมารับชมเรื่องราวของเขากันเลยดีกว่าครับเจ้านี่ครับชื่อเต็มๆของเขาก็คือซาฮวนวูฟอย่างที่บอกไปครับฉายาของเขาก็คือโจรสลัดเรือรบยักษ์ครับเขาเกิดวันที่สองมีนาคมครับปัจจุบันนี้อายุเก้าสิบเก้าปีครับส่วนสูงอย่างที่บอกไปครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน เซนติเมตรครับกรุ๊ปเลือดของเขาก็คือกรุ๊ปเลือด เอส นะครับผมบ้านเกิดของเขาอยู่ที่ทะเลเวสต์บลูครับของชอบอาหารจานโปรดของเขาก็คือเจ้าทะเลย่างเกลือครับเนี่ยดูความแข็งแกร่งของเจ้านี่ซะก่อนนะจะกินอะไรทั้งทีนึงเอาเจ้าทะเลมาย่างเกลือได้ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เคยเห็นฝีมือนะครับแต่ดูจากเมนูจานโปรดนะครับแหมมันต้องเก่งมากๆแน่นอนนะมันจะมีสักกี่คนที่แม่งกินเจ้าทะเลเป็นอาหารจานโปรดเนี่ยผม ถ้าบอกว่าความใหญ่คือความแข็งแกร่งความใหญ่คือพละกำลังครับก็ชัดเจนอย่างหนึ่งครับว่าซาฮวนวูฟครับคงเป็นหนึ่งในที่สุดด้านนี้แน่นอนครับเขาเป็นผู้ใช้พลังจากผลปีศาจที่ยังไม่เปิดเผยครับและด้วยอิทธิพลจากผลปีศาจที่เขาครอบครองอยู่นะครับทำให้ซาฮวนวูฟเนี่ยมีส่วนสูงที่มันใหญ่โตมโหฬารอย่างที่เราเห็นนี้ครับก็คือใหญ่แซงหน้ากว่าเผ่าคนยักษ์ธรรมดาทั่วไปหลายเท่าครับเปรียบเทียบครับเขาว่าตัวใหญ่กว่าออสซะอีกครับโดยออสเนี่ยก็จะมีส่วนสูงเป็นประมาณสามเท่าของคนยักษ์นะครับรวมถึงใหญ่กว่าปีศาจทะเลอย่างวาดาซึมิอีกด้วยครับร่างกายที่ใหญ่โตมโหฬารจนน่าสะพรึงกลัวของเขานะครับทำให้ผู้คนต่างเรียกเขาว่าเรือรบยักษ์หลังจากที่กลุ่มหนวดดำได้เขาไปเป็นกำลังรบนะครับก็ทำให้กลุ่มหนวดดำนะครับมีความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่านะครับในวิวการเนี่ยก็จะมีการบอกไทม์ไลน์คร่าวๆของเขาด้วยครับก็คือเขาอายุเก้าสิบเก้าปีนะถูกไหมนะครับนั่นแปลว่าเขาเกิดขึ้นมาเมื่อเก้าสิบเก้าปีที่แล้วครับเขาเกิดที่หมู่บ้านของเผ่าคนยักษ์ครับต่อมานะครับเขาได้กลายเป็นโจรสลัดครับพอออกอาละวาดสร้างชื่อเสียงด้านความเลวร้ายมากขึ้นไปเรื่อยๆครับเขาก็ถูกตั้งฉายาว่าเป็นเรือรบยักษ์ครับและด้วยการก่อวีรกรรมที่น่าสะเทือนขวัญสะเทือนโลกครับกลายเป็นหนึ่งในอาชญากรที่ชั่วร้ายที่สุดในโลกครับเขาถูกจับได้และถูกคุมขังอยู่ในคุกนรกอิมเพลดาวครับเมื่อสองปีที่แล้วครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มหนวดดำบุกเข้าไปในอิมเพลดาวครับและอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าตัวซาฮวนวูฟเองครับก็ได้เป็นหนึ่งในนักโทษที่ถูกคัดเลือกครับก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั่นเองครับมีการไปเข้าร่วมในสงครามมารินฟอร์ดอีกด้วยครับแล้วก็เข้าสู่โลกใหม่ไปพร้อมๆกับกลุ่มหนวดดำครับในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็เป็นกัปตันเรือลำที่เจ็ดของกลุ่มจักรพรรดิหนวดดำครับเจ้านี่เนี่ยครับตอนที่ปรากฏตัวมาตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใส่ชุดนักโทษนะ อยากจะรู้เหลือเกินลงไปหาผ้าเดี๋ยวมาตัดชุดนักโทษให้เจ้านี่ได้นะ มันต้องใช้ผ้ากี่ร้อยเมตรกี่ตันวะเนี่ยแม่งตัวแม่งใหญ่โตโมโหลานเบลเลอร์บัตเทอร์นะครับข้อมูลเสริมในวิวกาครับเขาเนี่ยจะมีการเปิดเผยภาพการวางพล็อตของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำที่มีเผ่าคนยักษ์กิกันจิโอจอมเมาค้างอยู่ด้วยครับก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นภาพล่างที่เป็นต้นแบบของซาฮวนวูฟนะครับขอเสริมอีกนิดนึงครับในวิวการ์ดเนี่ยจะระบุว่าซาฮวนวูฟนั้นเป็นเผ่าคนยักษ์และเกิดที่หมู่บ้านคนยักษ์ครับแต่ก็มีการลงระบุไว้นะครับว่าบ้านเกิดของเขาอยู่ที่เวสต์บลูครับนั่นแปลว่าซาฮวนวูฟเนี่ยไม่ได้เกิดที่เอลบาฟนะครับเพราะว่าเกาะเอลบาฟเนี่ยมันจะอยู่ที่โลกใหม่นะครับถ้ายึดข้อมูลตามการ์ตูนนะครับเขาก็จะมีการบอกอยู่แล้วครับว่าคนยักษ์เนี่ยครับมีการอยู่ทั่วโลกนะครับนั่นแปลว่าทั่วโลกนะครับก็คงมีคนยักษ์อยู่กันเป็นกระจุกกระจุกอยู่กันเป็นหย่อมหย่อมอยู่กันเป็นชุมชนคนยักษ์อะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับว่าซาฮวนวูฟเนี่ยก็คงเกิดที่หมู่บ้านคนยักษ์แห่งหนึ่งในทะเลเวสต์บลูนั่นเองครับส่วนเรื่องอายุของเขาอายุเนี่ยเก้าสิบเก้าปีใช่ไหมครับโดยอายุเก้าสิบเก้าปีเนี่ยก็จะเป็นการเกิดหลังจากที่ผ่านช่วงยุคทองของคุณลุงดอลลี่แล้วก็คุณลุงโบลกี้ที่เคยสร้างวีรกรรมสั่นสะเทือนโลกไว้เมื่อประมาณร้อยปีที่แล้วนั่นเองครับกว่าที่ซาฮวนวูฟจะออกทะเลจะได้สร้างชื่อเสียงก็คงผ่านช่วงนั้นมาหลายปีเหมือนกันนะแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าถึงแม้ว่าจะออกทะเลช้ากว่านะครับแต่วีรกรรมและคดีสะเทือนขวัญที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันคงดูอันตรายแล้วก็น่ากลัวกว่ายุคคุณลุงดอลลี่แล้วก็คุณลุงโบลกี้แน่นอนนะเพราะเจ้านี่มันถูกขังอยู่ในคุกนรกเลเวลหกนะครับค่าหัวนี่หลายร้อยล้านแน่นอนนะแล้วไซส์ตัวคือแม่งอย่างใหญ่นะครับเตะต่อยทุบตีแต่ละทีนี่คงทำเอาเกาะแยกได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือเรื่องราวสั้นๆของซาฮวนวูฟครับเป็นข้อมูลจาก Vivre Card นั่นเองครับน่าเสียดายนะ Vivre Card บางทีก็กักข้อมูลนะผม ค่าหงค่าหัวอะไรก็ยังไม่เปิดเผยนะครับก็รอดูแล้วกันครับว่าในภายภาคหน้าครับซาฮวนวูฟเนี่ยจะมีบทบาทยังไงบ้างครับเวลาที่กลุ่มโจรสลัดหนวดดำเขาเคลื่อนไหวครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ